สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เช้าวันฝนตก นี่ฝนตกแต่เช้าเลยค่ะ แล้วก็ <laughs> แอบมาดูเขาหน่อยนะเนี่ย ทำอะไรกันเอ่ย <laughs> ถ้าเกิดว่าใคร ยังไม่เคยเห็นนะคะว่าปูผสมพันธุ์ยังไงนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นี่ กำลังฟีเจอริงเลยค่ะ <laughs> อันนี้นะคะก็คือตัวเมียจะอยู่ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ตัวเมียอยู่ข้างบนนะคะ ตัวผู้อยู่ข้างล่าง ถ้าเกิดว่าใครเลี้ยง ปูนะคะ พยายาม ดูแลในเรื่องของระดับน้ำนะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเขาผสมพันธุ์กันเนี่ย ถ้าน้ำมันสูงเกินไปนะคะทำให้ ปูตัวผู้เนี่ยเขาอยู่ในน้ำแบบนานนะบางทีอาจจะเป็นชั่วโมงนะคะ ก็อาจจะทำให้เขาตายได้นะแบบเนี้ย ก็คือไม่ได้พักขึ้นมาหายใจเนาะแต่ระดับน้ำประมาณนี้ก็ อาจจะทำให้อัตราการรอดของปูตัวผู้นะคะ หลังจากผสมพันธุ์เสร็จเนี่ยก็จะ มีอัตราการรอดเพิ่มมากขึ้น ถ้าเกิดว่าเขาผสมพันธุ์กันในน้ำในระดับน้ำที่สูงเกินไปนะคะปูตัวผู้เขาอยู่ในน้ำนานเกินไปเนาะไม่ได้ขึ้นมาหายใจ ก็อาจจะตายได้หลังจากที่เขาผสมพันธุ์เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เอามาให้ดูสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็น ปูผสมพันธุ์นะคะ อันนี้ฝนตก แบบธรรมชาติเลยนะคะ อีกวิธีหนึ่ง ที่เราอยากจะให้เขาผสมพันธุ์ตลอดทั้งปีก็คือจำลองการ ทำให้เกิดฝนตกก็คือเอา เรียกว่าอะไรสปริงเกอร์นะคะมาช่วยสร้าง บรรยากาศเหมือนฝนตกนะคะ หลอกปู ให้ผสมพันธุ์กันนะคะแล้วก็จะได้ลูกปู เพิ่มจำนวนมากขึ้น อันนี้เป็นบ่อของปูที่พิการนะคะ นี่เราแยกไว้ ก็รอจนกว่าเขาจะแข็งแรงก่อนนะ แล้วก็ค่อยเอามา ใส่รวมกับ บ่ออื่นนะคะ นี่เป็นบ่อของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นี่ก็เหมือนกันนะคะนี่ อันนี้เพิ่งเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาลงได้ประมาณ10 กว่าคู่ได้นะคะในบ่อนี้เนี่ย ก็ฝนกำลังตกเลยค่ะ อันนี้เป็นบ่อของลูกปู เดี๋ยวอาจจะต้องมีการถ่ายน้ำแล้วนะคะ นี่ถ้าน้ำเพิ่มระดับสูงขึ้น ก็ต้องมีการถ่ายน้ำเปลี่ยนน้ำกันบ้างแล้ว โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็พามาดู <laughs> ปูผสมพันธุ์นะคะ แล้วยังไงคลิปหน้ามีอะไรเพิ่มเติมก็ติดตามชมกันได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ